จะเห็นว่าเรามีปัญหาการขาดแคลนน้ำในพื้นที่นะครับปัญหาช้างบุกรุกเข้ามาในชุมชนนะครับเพราะว่าไม่มีน้ำดื่มไม่มีแหล่งน้ำชุมชนเองก็มีปัญหาเรื่องของคุณภาพน้ำรวมถึงปัญหาคุณภาพอากาศนะครับจากการเผาอ้อยจากการเกิดไฟป่าในพื้นที่นะครับเพราะฉะนั้นปัญหาคุณภาพชีวิตก็เกิดขึ้นนะครับ สวัสดีครับ ผมกัมปนาท ภักดีกุลมาพบกับ Earth View นะครับสถานการณ์ของคนช้างป่าซึ่งอยู่อาศัยร่วมกันอย่างสงบสุขและสันติภาพได้อย่างไรมาดูแนวทางการแก้ปัญหาสถานการณ์ต่างๆของคนในพื้นที่ที่ต้องต่อสู้ดิ้นรนนะครับเพื่อที่จะแสวงหาความยั่งยืนด้วยตัวเองสำหรับวันนี้นะครับแนวทางการแก้ปัญหาและหัวใจของการแก้ปัญหาในพื้นที่นั้นอาศัยหลักการแรกเลยจะเห็นว่าเรามีปัญหาการขาดแคลนน้ำในพื้นที่นะครับปัญหาช้างบุกรุกเข้ามาในชุมชนนะครับเพราะว่าไม่มีน้ำดื่มไม่มีแหล่งน้ำชุมชนเองก็มีปัญหาเรื่องของคุณภาพน้ำจากแหล่งแร่ต่างๆนะครับจากสารละลายต่างๆนะรวมถึงค่าของแข็งละลายน้ำต่างๆที่มาตะกอนนะครับในลำน้ำเพราะฉะนั้นปัญหาคุณภาพชีวิตก็เกิดขึ้นนะครับรวมถึงปัญหาคุณภาพอากาศนะครับจากการเผาอ้อยจากการเกิดไฟป่าในพื้นที่นะครับมีการเข้ามาจากพรานป่าเข้ามาในพื้นที่ต่างๆมากมายนะครับทั้งแรงงานข้ามชาติต่างๆเข้ามาจึงโยงใยเป็นเรื่องที่สลับซับซ้อนแต่ว่าสิ่งแรกที่เป็นหัวใจสำคัญนะครับของพื้นที่ตรงนี้พื้นที่ตรงนี้ภูมิศาสตร์ของมันมันคือ limestone limestone ก็คือภูเขาหินปูนเทือกเขาหินปูนเป็นที่ทราบกันดีครับเก็บกักน้ำไม่อยู่นะครับมีรูพรุนนะมีโพรงมากมายนะครับฝนที่ตกลงมานะฮะแคลเซียมคาร์บอเนตนะครับเกิดโพรงปูโพรงต่างๆของหินนะครับถ้าหากหินปูนเก็บกักน้ำไม่ได้ทำอย่างไรถึงจะต้องหาแหล่งน้ำให้ได้ไม่เช่นนั้นแล้วคนก็ไม่อยู่พื้นที่ตรงนี้อยู่นอกเขตชลประทานจะทำอย่างไรคนไม่มีน้ำนะครับซึ่งไม่สามารถรองบประมาณจากภาครัฐได้อีกต่อไปแล้วชาวบ้านสัตว์ป่าแล้วก็พืชป่าเนี่ยกำลังเดือดร้อนนะต้องการการแก้ไขจากการลงพื้นที่ของเราและก็สัมภาษณ์ผู้นำในท้องถิ่นตรงนี้นะครับเราได้เยี่ยมเข้าไปเข้าไปกราบเยี่ยมนะครับหลวงปู่สาครธรรมาวุฒโธนะครับ ซึ่งหลวงปู่สาธรเล่าให้เราฟังครับว่าหลวงปู่ได้น้อมนำเอาแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระองค์นั้นนะครับน้อมนำมาตั้งแต่ปีที่ท่านเข้ามาอยู่ในพื้นที่นี้แล้วนะครับ สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ท่านเป็นลูกศิษย์ของพระอาจารย์ฟั่นนะครับหลวงปู่ฟั่นของเรานั่นเองนะครับหลักสำคัญของการพัฒนาฟื้นฟูที่เคยกล่าวเอาไว้นะว่าทรงพระราชทานไว้ว่าหลักสำคัญว่าต้องมีน้ำบริโภคน้ำใช้น้ำเพื่อการเพาะปลูกเพราะว่าชีวิตอยู่ที่นั่นถ้ามีน้ำคนอยู่ได้ถ้าไม่มีน้ำคนอยู่ไม่ได้ไม่มีไฟฟ้าคนอยู่ได้นะครับถ้าไม่มีไฟฟ้าไม่มีน้ำคนอยู่ไม่ได้นะครับทรงพระราชทานไว้เมื่อ สิบเจ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยยี่สิบเก้า นะครับจึงเป็นที่มาของการสร้างแหล่งน้ำน้อยใหญ่นะครับในพื้นที่แห่งนี้นะครับด้วยสองมือและก็พลังศรัทธาเพื่อให้คนช้างและป่านั้นอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะครับ ด้วยคติความตั้งใจสั้นๆว่าต้องลงมือทำทันทีนะครับลงมือทำทันทีแม้ว่าจะไม่มีเงินทุนเพียงพอครับจุดสำคัญจุดที่หนึ่งจะพาไปดูสระน้ำหลังวัดเวฬุวันซึ่งเป็นวัดป่าที่หลวงปู่สาธรธรรมาวุฒโธท่านได้จำพรรษาจำวัดอยู่ที่นี่นะครับเราเข้าไปถอดบทเรียนในพื้นที่ตรงนี้นะครับแหล่งน้ำตรงนี้เนี่ยตามนี้นะครับนี่คือสระน้ำหลังวัดเวฬุวันนะครับเป็นสระน้ำที่ปูด้วยพื้นยางนะครับยางหนาสองมิลลิเมตรนะครับถ้าไม่ปูด้วยยางตัวนี้อยู่ไม่ได้นะครับซึ่งแน่นอนครับต้องใช้เงินทุนในระดับหนึ่งฉาบทับด้วยปูนซีเมนต์อีกสิบเซนติเมตรนะครับลักษณะเฉพาะของโพรงเขาหินปูนที่เก็บกักน้ำไม่ได้โดยรอบเนี่ยนะครับเห็นไหมครับโพรงเขาหินปูนทั้งนั้นเลยนะจึงต้องใช้วิธีนี้คือการปูพื้นยางมีจุดรับน้ำเข้าสระเนี่ยสองจุดด้วยกันนะครับจุดที่หนึ่งก็คือรับน้ำจากโพรงเขาหินปูนโดยรอบตรงนี้นะครับเข้ามาเป็นแท้งน้ำนะครับขนาด สองพัน ลูกบาศก์เมตรแท้งน้ำ สองพัน ลูกบาศก์เมตรรับน้ำเอาไว้แล้วปล่อยเข้ามาในสระอันนี้ทำได้เฉพาะหน้าฝนส่วนจุดที่สองที่รับน้ำนั้นเป็นจุดที่เสริมน้ำขึ้นมานะครับคือการสูบน้ำบาดาลจากข้างล่างนะครับตรงนี้เป็นภูเขาขึ้นมาในระดับหนึ่งแล้วลงจากตรงนี้ตรงสระนี้ไปนะครับมีการสูบน้ำด้วย submerse pump นะฮะจากบ่อแรกข้างล่างสุดเนี่ยลึกประมาณหนึ่งร้อยสามสิบเมตรนะลึกหนึ่งร้อยสามสิบเมตรขึ้นมาบ่อพักน้ำชั้นที่สองบ่อพักน้ำชั้นที่สองเนี่ยมีถังน้ำสิบหกลูกนะครับในจุดนี้นะครับซึ่งสูงจากปากบ่อแรกเนี่ยสามสิบเมตรขึ้นมานะฮะจากบ่อพักน้ำชั้นที่สองก็สูบน้ำขึ้นไปอีกด้วย submerse pump อีกทีหนึ่งขึ้นไปอีกเก้าสิบเมตรเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรก็จะถึงถึงปากสระนี้นะครับถึงปากสระนี้นะทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรสูบสองชั้นนะนะซึ่งตรงนี้มีแหล่งน้ำบาดาลอยู่เอามาใช้เฉพาะหน้าแล้งนะครับหน้าแล้งเวลาน้ำฝนไม่มีแล้วน้ำตรงนี้เริ่มหมดนะขึ้นมาพักไว้แล้วก็สระนี้นะครับมีความยาวหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรความกว้างสามสิบเมตรนะครับจึงเป็นแหล่งสำรองน้ำใช้ ใน บริเวณวัดเวฬุวันแห่งนี้นะครับเมื่อเราเปิดน้ำลงไปใช้ข้างล่างโดยแรงดันเนี่ยน้ำก็เข้าเข้าระบบ อาร์ โอ นะ Reverse Osmosis ซึ่งเป็นมีตัวเมมเบรนในการกรองน้ำเพื่อคุณภาพน้ำที่ดีแล้วนำไปใช้ในการอุปโภคบริโภคในพื้นที่นี้ได้อย่างดีนี่คือจุดที่หนึ่งที่เราจะพาไปดูลักษณะตรงนี้อาจจะเห็นว่ามันง่ายไม่ง่ายนะครับลองผิดลองถูกมาหลายขั้นตอนก็อาจจะมาพบว่าเทคโนโลยีตัวนี้ในบริเวณนอกเขตชลประทานไม่มีใครมาทำครับต้องลงมือทำกันเองต้องหาพื้นยางนะครับต้องซื้อมาต้องลงทุนนะครับถึงจะเก็บน้ำอยู่ไม่งั้นน้ำจะแห้ง อันนี้คือส่วนสำคัญครับ ในจุดที่หนึ่ง